และประธานชมรมทุกท่านครับ เพื่อนๆสวัสดีอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสพูด วันนี้นะตั้งแต่ที่ผมบอกแม่ว่า แอร์ที่ผมไม่รู้ว่าผมร้องแอร์เพราะอยากได้แอร์ผมยังไม่รู้ว่าแอร์อะไรเพราะไม่เคยเห็นตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้ ตรงกลางเนี่ยผมรู้แล้วผมเริ่มเย็นผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง สิ่งแรกที่ผมคิดผมอยากได้เนี่ย วันแรกที่ผมอยากได้แหละคือผมต้องมองเมียงๆก่อนโดยส่งสายตาว่า เอ๊ะผมอยากได้ไอ้เนี่ย ขโมยพระพ่อไปกดดินเหนียวแล้วปั้นใส่กระป๋องแล้วก็เอามาใส่แล้วปิดฝาฝังดินไว้เผื่อเราโตเดี๋ยวเราจะมาขุดของเก่า หรือให้ใครมาขุดก็ได้ที่เจอให้เขาว่าของเก่า เท่านั้นแหละแต่ผมก็ตั้งใจอย่างนี้จริงๆเฮ้ยผมจะทำไรผมทำจริงๆทำไปไปไปเฮ้ยมันทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะเนี่ยจะทำยังไงมันให้มันหายเหนื่อยกว่านี้ทำอะไรให้มันเร็วกว่านี้ก็พยายามทำด้วยตัวมาตลอดแล้วก็เจอคำตอบทุกครั้งว่าเฮ้ย เป้าหมายเราดีว่ะแต่มันเหนื่อยไปนิดนึงอ่ะทำไมให้มันเหนื่อยน้อยลงผมในสมองผมจะคิดอย่างนี้ตลอดแล้วก็พอไปทำงานโตมาเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรทุกอย่าง แล้วก็ ไปทำงาน ได้อะไรหนึ่งทุกอย่างผมบ้าแน่นอนว่าผม 100% เป็นคนบ้าแน่นอนบ้างานบ้าที่จะทำคิดแล้วทำ คิดแล้วทำผิดพลาดเดี๋ยวค่อยว่าเอาถ้ามันเจอถ้าไม่ผิดทำเรื่อยๆแต่ถ้าผิดคิด จะทำยังไงให้มันหายเหนื่อยน้อยลงทำไงให้มันเร็วขึ้น เพราะทำอยู่ไปอยู่มากลับมาบ้าน <coughs> โทษนะครับมาเจอ ให้ขออนุญาตว่าหลวงพี่ง่ายๆดีปากเคยเจอมาตลอด <coughs> หลวงพี่บอกว่า จันดี แกไม่ถามนะจันดีว่างหรือเปล่าไม่เคยถามจันดีพรุ่งนี้ขับรถไปให้หลวงพี่จังหวัดกาญหน่อยครับ เร็วเลยนะ เพราะตั้งใจไม่เคยปฏิเสธมีงานทำเลย จะเป็นคนนี้คิดเร็วถามตั้งเป้าเลยทีนี้หลวงพี่บอกว่าจันดี คนนั้น ไม่ว่างว่ะเหลือจันดีนะมาช่วยหลวงพี่ก่อนครับ เราก็บอกว่าหลวงพี่ก็บอกไอ้ตรงนั้นตรงนี้มาผมมาแล้วเฮ้ยจันดีมาแต่ตัวนะ อย่างอื่นไม่ต้องมา ผมว่า มาทำงานก็มาแต่ตัวโอเคละผมไม่ต้องเปลืองอะไรเปลืองแต่ตัว เพราะอะไรไหมยิ่งมาทำงานกับอาจารย์ผมไม่ต้องเอาสมองมา จันดียกตู้ไปไว้ตรงนั้นหน่อยจันดียกโต๊ะมาเรียงจันดีเอาดอกไม้ตรงนี้ไปตั้งจันดีต่อไฟตู้บูชาให้หลวงพี่หน่อยโอ้โหนี่ สบาย พอหลวงพี่บอกว่า วันสองวันนี่แหละอันนี้มาใกล้เลยนะ จันดีมีข้อหนึ่งที่หลวงพี่อยากให้ไปเรียนหลวงพี่ไปอบรมมาแล้วพอถ่านหมดหลวงพี่ก็จะมาเติมถ่านเติมไฟให้ตัวเองเนี่ย เป็น ศูนย์นี่แหละที่เราทำบอกเฮ้ย ในโลกนี้ยังมีอะไรดีกว่าอาจารย์อีกเหรอดีกว่าหลวงพี่อีกเหรอเฮ้ยเรางงไงบอกมันจริงหรือเปล่าเราก็ว่าหลวงพี่ดีนะโอ้เรามาแล้วสบายเฮ้ยมีที่จะทำให้เราสบายยิ่งกว่าที่หลวงพี่บอกเราอีก ไม่งงแต่อยากรู้นี่คือทุกอย่างถ้าผมได้ยินแล้วผมอยากรู้หมด ว่ามันจริงหรือเปล่า นี่คือคำตอบและความคิดของผมตลอดถึงวันนี้ พอได้เข้ามาแล้วก็เรียนเป้าหมายทุกอย่างของผม 100% ผมคิดว่าเป้าหมายผมมี แต่เป้าหมายของพอผมทำเนี่ยผมเจออุปสรรคเจออะไรทุกอย่างคือผมชอบค้นหาว่าเฮ้ยมันทำไปแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย พี่เป็นอย่างนี้ได้ไงอะไรได้ไงอ๋อโอเค ทีเนี้ยพอผมได้ความคิดอย่างนั้นแล้วผมอบรมแล้วพอถึงนาทีนี้ในปัจจุบันนี้3 วันที่ผมเข้ามาเนี่ย พี่ก็เห็นผมมักทายกวัดนะไม่ค่อยได้มาวัดไม่ค่อยได้กวาดเพราะหลวงพี่ใช้ผมไม่ได้คิดเลย มีเวลาคิดตอนที่ผมมาอบรมนี่แหละตื่นเช้าผมก็กวาดลานวัดเห็นอาจารย์ตลินท่านกวาดผมก็ไปช่วยตอนเช้ายังไม่มีใครมาพอหลวงพี่ยังไม่ได้ใช้ผมก็คิดของผมว่าเฮ้ยผมไปกวาดลานวัดช่วยโอเคมันได้หลวงพี่ก็บอกนะจะดี อย่าทำเฉยชาอย่างนี้ดิ เพราะว่าถ้าทำเฉยชาเวลามันแค่นี้เดี๋ยวไม่ทันเหนื่อยตายเว้ยรีบทำรีบทำเสร็จโอ้เนี่ยไหมมีตัวช่วยอีกเพราะหลวงพี่ช่วยผมก็บอกดีมันดีเหมือนกันนะ จะดีวางไม่กวาดดิ ไปทำอะไรหลวงพี่เห็นไหมผมไม่ต้องใช้สมองเลยทำเดี๋ยวว่าหลวงพี่บอกตลอดสบาย ทีเนี้ยผมรู้แล้วว่า ชัดเจนก็คือ ผมรู้ว่าเป้าหมายผม 100% แล้วกฎของผมก็คือว่าผมมี 100% พอผมมาวันนี้ผมขึ้นอีก 1% เกิน100ละผมนะ ผมชอบอย่างนั้นเพราะว่ามันแปลกที่ได้เพื่อนเพิ่มอีก11 คน แล้วได้อาจารย์ได้ความรู้ที่ยังฝังอยู่กับอาจารย์เนี่ยยังไม่หมดนะยังไม่ให้หมดมีกะอีกผมโมโหมากเลย ทำไมไม่บอกให้หมดนี่แหละคือความคิดของผมที่ผมได้นะมันชัดเป้าหมายผมชัดแนวทางวิธีการชัดหลังจากที่ผมเดินมามัวๆยังไม่สว่างเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมสว่าง รอแต่ผ้าที่ตกดินเพื่อให้มันมืด แล้วก็เฮ้ยพอมันมืดแล้ว ผมเตรียมไว้แล้วไฟฉายนั่นคือหลักการของผมว่าอ๋อละผมได้แนวทางที่ดีกว่าชัดกว่า อย่างน้อยๆเนี่ยผมคิดว่าผมได้กำไรละ นอกจากคนที่บ้าน พ่อแม่ผมให้ความรักทุกอย่างผมว่าผมชัดเจนความรักผมได้กับพ่อแม่มาตลอด แล้วทีเนี้ยความรักแบบพ่อแม่ที่มีให้กับครอบครัวตระกูลผมให้อย่างนี้คือก็เลย รู้ว่าความรักมันคืออะไรอันนั้นรู้แต่ความรักของเพื่อนๆเนี่ยวินาทีแรกเนี่ยผมให้ เป็นไมตรีเท่านั้นยังไม่ได้ให้ความรักนะเพราะเรายังไม่เป็นเพื่อนกันแต่ผมให้ไมตรีโดยเฉพาะตัวเล็กเนี่ย ก็บอกเฮ้ยตัวเล็กมันเป็นคนอย่างนี้วะเนี่ยเกิดที่หลังผมถามเลยว่าเฮ้ย ทีแรกเห็นนะว่าเป็นนักเรียนกศน.มาฝึกงาน ก็เลยบอกว่าพอรู้ว่าเขาเป็นอาจารย์ผมคำตอบที่ผมอันนี้คือรักเขาอะคืออยากรอให้เขาสะดวก ทำไมเองรูปร่างอย่างนี้กล้าเป็นอาจารย์ ผมนั่นนี่ล้อเล่นด้วยความรักนะ โดยเขาไม่รู้เราก็มองมันรู้แค่มองตาก็รู้แหละ ว่ากล้าเป็นอาจารย์จริงๆนี่แหละคือความรักทุกอย่าง ผมต้องบอกว่าเขาเป็นนางฟ้าที่ตกสวรรค์เราเคยตุแซวนะบอกว่านางฟ้าทำไมไม่เป็นนางฟ้าทำไมไม่รู้ทำไมเองมาแนวตั้งแนวดิ่งทำไมเองไม่แนวนอนมันจะได้ยืดออกไปให้เหมือนเขาเนี่ยนางฟ้าเขา แต่ก็โอเคนะเพราะใจเขาเป็นนางฟ้าผมไม่มองอย่างอื่นรูปลักษณ์ภายนอกบางทีมันมีอะไรซ่อนอยู่ครับผมนี่แหละคือความจริงใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ได้มาเจอกันอีกครั้งทำให้ผมมีเพื่อนได้อะไรหลายอย่างจากเพื่อนฝูงแล้วก็รุ่นน้องๆดีใจที่สุดต่อไปนี้ผมคิดว่าผมไม่เดียวดาย ในเรื่องวิธีการแนวคิด แล้วก็ การวิเคราะห์งานทุกอย่างผมมีที่ปรึกษาเพียบผมว่านอกเหนือจากที่อาจารย์ดีแล้ว แล้วก็อาจารย์ที่ฝึกอบรมให้ได้วิชาดีแล้วผมยังได้เพื่อนที่ดีที่สุด สำหรับวันนี้และวันต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ